ส่วนช่วงแรกของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศสดนะครับสำหรับวันสุดท้ายของการฝึกอบรมอพปชหรือว่าอาสาสมัครพิทักษ์ประชาธิปไตยที่จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งก็เรียกว่ายังคงมีความคึกคักตลอดทั้งวันนะครับโดยอาสาสมัครอพปชก็พยายามฝึกฝนความรู้ที่ได้รับมานำมาปรับปรุงใช้ในการปฏิบัติหน้าที่นอกจากนี้ก็ยังมีสื่อต่างประเทศที่ให้ความสนใจอีกด้วยเดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศกับคุณสาธนีแก้วดอนรีนะครับสดจากจังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะคุณนันทวัฒน์คะนักข่าวอิสระของต่างประเทศยังบอกกับทีมข่าว DNN ของเราด้วยนะคะว่าโครงการฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะเห็นถึงความเข้มแข็งพร้อมเพรียงและความมุ่งมั่นของประชาชนในการที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยกลับคืนมาค่ะสำหรับการฝึกอบรมในวันนี้นะคะผู้อบรมนะคะจะเน้นในเรื่องของการปกปักรักษาประชาธิปไตยที่อยู่บนพื้นฐานของความสันติอหิงสาค่ะ วันที่ 2 ของการฝึกอบรมโครงการโรงเรียนอาสาสมัครพิทักษ์ประชาธิปไตยแห่งชาติหรืออพปช ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอาสาสมัครอพปชทุกคนยังคงเก็บเกี่ยวความรู้ที่ได้รับนำมาปรับปรุงใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ปกป้องประชาธิปไตยซึ่งยังคงเน้นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวด้วยมือเปล่าและที่เพิ่มเติมคือด้านกฎหมายกับอพปชที่จะต้องเรียนรู้ในด้านพื้นฐานว่าการปกป้องประชาธิปไตยจะต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายไม่ละเมิดกฎหมายเพราะการต่อสู้ที่ไม่เคารพกฎหมายจะยิ่งทำให้เกิดความสูญเสีย ส่วนประชาธิปไตยลมหายใจของอพปช ที่ผู้อบรมต้องการให้มีความตระหนักเกี่ยวกับสิทธิขั้นพื้นฐานในการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยรักษาประชาธิปไตยที่อยู่บนพื้นฐานของความสันติอหิงสาไม่เบียดเบียนผู้อื่นเพื่อยกระดับความเป็นมนุษย์ต่อสู้ในขอบเขตสันติภาพความเสมอภาคนำมาซึ่งความถูกต้องชอบธรรมพร้อมสร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อให้ประเทศสงบสุขแต่หากการต่อสู้ที่ละเมิดสิทธิผู้อื่นก็จะทำให้ประเทศ ไม่ประสบความสำเร็จแม้จะชนะประเทศก็ไม่เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ได้ สำหรับในวันนี้นะคะมีสำนักข่าวอิสระของต่างประเทศให้ความสนใจมาทำข่าวในวันนี้ด้วยค่ะโดยจากการสอบถามว่าทำไมถึงให้ความสนใจในโครงการนี้นายเคซีโอทิสระบุว่าตนเองนั้นทำข่าวและอาศัยอยู่ในประเทศไทยกว่า2 ปีแล้วซึ่งก็เห็นการเคลื่อนไหวการชุมนุมของทั้งสองฝ่ายและยิ่งทราบว่าแต่ละฝ่ายมีการแสดงพลังของที่เข้มแข็งในวันนี้ทราบข่าวโครงการฝึกอบรมอพปชจึงเดินทางมาดูว่าเป็นอย่างไรซึ่งก็เห็นว่าอาสาสมัครอพปชเยอะมากและดูเข้มแข็งแต่พอถามถึงความคิดเห็นส่วนตัวในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในขณะนี้เขาบอกได้เพียงแค่ว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้มากแต่สิ่งที่ต้องการให้เห็นคือต้องการให้ประเทศไทยกลับไปสู่ความสงบสุขเหมือนเดิมไม่ต้องการให้เกิดการต่อสู้อยากเห็นประเทศไทยเป็นสยามเมืองยิ้มอีกครั้งเพราะเขาเองก็รักเมืองไทยเช่นกัน ซึ่งกิจกรรมสุดท้ายก่อนที่จะมีการปิดโครงการในวันนี้นะคะคือพิธีกล่าวปฏิญาณตนของสมาชิกอาสาสมัครพิทักษ์ประชาธิปไตยแห่งชาติและกิจกรรมเดินสวนสนามของสมาชิกอพปช.แต่ละจังหวัดเพื่อแสดงความพร้อมเพรียงและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพร้อมการมอบวุฒิบัตรให้แก่อาสาสมัครอพปช.ที่ฝึกจบตามโครงการก่อนที่จะร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชาและเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ หลังจากผู้สมัครอพปช.นะคะรุ่นที่2ได้รับการฝึกอบรมในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากนี้ก็จะกลับในแต่ละจังหวัดของตัวเองและฝึกฝนความรู้ที่ได้การอบรมในวันนี้นะคะให้มีความสามารถเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะฝึกคนอื่นๆในพื้นที่ได้ด้วยค่ะและเตรียมตัวนะคะสำหรับอพปช.ส่วนกลางนะคะในการเรียกรวมพลครั้งต่อไปค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะคะที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 ปีนะคะจังหวัดนครราชสีมาค่ะคุณนันทวัฒน์คุณเกษริคะ